ใครที่อยากร่วมบุญกฐินนะครับห้ามพลาดครับวัดโพทองแขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครนะฮะขอเชิญครับพุทธศาสนิกชนนะครับและศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ้ากฐินพระราชทานนะครับ ร่วมบุญกองละหนึ่งร้อยบาทรับองค์พญาครุฑรุ่นราชาเลิกเนื้อกระไหลทองหนึ่งองค์ฮะสร้างเพียงแค่ สี่หมื่น องค์เท่านั้นนะครับมีอีกฮะร่วมบุญกองละ สองพัน บาทรับไปเลยครับองค์พญาครุฑรุ่นราชาเลิกเนื้อเงินลงยาหนึ่งองค์สร้างเพียงแค่ สองพัน องค์เท่านั้นสามารถที่จะร่วมบุญนะครับจองได้ไม่จำกัดจำนวนครับ
ค่ะ สามารถที่จะสั่งจองกองบุญกฐินวัดโพทองนะคะ ได้ที่ร้านขุนช้างณโพทองค่ะ ก็ตั้งอยู่ในวัดโพทองนี่เลยนะคะ ได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะนำบัตรประชาชนนะคะ มาจองด้วยทุกครั้ง แล้วก็จะได้รับพญาครุฑนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปอ่ะมาจองไว้ก่อน แล้วเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงจะได้รับนะคะ